เราก็มาตัก ลงถ้วยนะครับ พริกป่นตามชอบนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะฮะ ชอบทานก็ใส่เยอะได้นะครับ โรยผักชีใบเลื่อยนิดนึงครับกลิ่นนี้หอมมากเลยท่านผู้ชม น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนหรือว่าตัวนี้เชฟชาติทำเป็นเบสนะฮะ ทำเป็นตัวซอสด้วยแล้วก็ทำเป็นน้ำซุปด้วยนะฮะตัวนี้เครื่องก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงไทยนะเป็นหอมแดงไทย กระเทียมไทยพริกขี้หนูแห้งแล้วก็ใบโหระพาเราก็จะมาคั่วเครื่องเทศของเรากันนะฮะ เพิ่มเติมได้นะท่านผู้ชมใส่เยอะได้นะครับ เดี๋ยวคั่วพริกทีหลังนะฮะเราก็จะคั่วเครื่องเทศของเรานี่นะครับให้หอมก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมให้แบบ สีออก แบบจะไม่ไหม้หน่อยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับคั่วให้แบบกลิ่นนี่ หอมเลยนะฮะ จะทำให้น้ำซุปเรารวมถึงน้ำจิ้มเนี่ยหอมมากๆนะครับ เดี๋ยวขอคั่วก่อนนะครับพอเครื่องเทศเราเริ่มหอม สีเริ่มเหลืองนี้นะครับแล้วก็นำลง เครื่องปั่นเลยนะครับ แล้วเราก็นำพริกแห้งของเราลงคั่วเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพริกแห้งนะครับเอาแค่พอมีความเผ็ดนิดๆนะฮะแล้วก็มีกลิ่นของพริกแค่นั้นนะฮะเดี๋ยวน้ำซุปของเราเนี่ยจะเผ็ดนะครับพอพริกแห้งเราเปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็นำลงเครื่องปั่นเลยนะครับ ใส่ประมาณ10 กว่าเม็ดนี่นะฮะท่านผู้ชม เราก็มาลงเป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ5ช้อนโต๊ะ น้ำมันพริกเผา2ช้อนโต๊ะครับ ผงชูรส2ช้อนชา ผงปรุงรส2ช้อนชา เกลือ2ช้อนชา น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะ แนะนำให้เป็นข้าวคั่วใหม่เลยนะท่านผู้ชมอย่าให้เหม็นหืนนะฮะ ตามด้วยน้ำเปล่า250 ml แล้วเราก็มาลงเป็น ใบโหระพาของเรานะครับ ปั่นเลยครับ เอาให้ละเอียดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเราก็ มาตักลงไปในน้ำซุปของเรานะครับ ประมาณ1กระบวยครึ่งนะครับ นี่นะฮะ น้ำซุปนะฮะวันนี้เชฟชาติจะใช้เป็นสูตรลัดเลยนะฮะ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นการเคี่ยวกระดูกไก่กระดูกหมูก็ได้นะครับแต่วันนี้เชฟชาติจะใช้เป็นซุปก้อนลงไปนะฮะสำหรับน้ำ 5-6 ลิตรนะฮะซุปก้อน2ก้อนครับปรุงรสด้วยเกลือแกงนะฮะ1ช้อนโต๊ะ เพิ่มความนัวด้วย ซอสปรุงรสหรือว่าเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะฮะท่านผู้ชม ลงไปเลยนะฮะ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ลงเป็นน้ำกระเทียมดอง5ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะครับน้ำซุป ท่านผู้ชมเพิ่มเติมรสชาติได้ตามชอบนะครับส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับลงกระทะไปนะฮะเราจะเคี่ยวกันก่อนนะครับ เราก็มาลงเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ แบบเข้มข้นนะครับ7ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ6ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับประมาณครึ่งถ้วยหรือประมาณ100 ml นะครับแล้วก็ลงเป็นเกลือนะฮะครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ เคี่ยวให้รสชาติละลายก่อนนะครับ เราก็มาตัก ลงถ้วยนะครับ เราก็มาลงเป็นพริกป่นตามชอบนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะฮะ ชอบทานก็ใส่เยอะได้นะครับ โรยผักชีใบเลื่อยนิดนึงครับกลิ่นนี้หอมมากเลยท่านผู้ชม นี่นะครับก็ฝากลองเอามาทานดูนะฮะสำหรับเมนูแจ่วฮ้อนสูตรเชฟชวนชิมอร่อยจริงสูตรนี้นะครับทำทานง่ายๆทำขายก็ง่ายท่านผู้ชมชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาตินะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ